คุณคะทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณทำอะไรอ่ะคุณเอาเงินฉันไปทำไมคุณ เอาเงินฉันคืนมา คุณ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณเป็นลูกค้าตรงนี้เหรอครับ
ไม่ใช่อ่ะผู้หญิงคนนั้นขโมยเงินของฉันไป
ผู้หญิงเสื้อฟ้าคนนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่คนนั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนครับ ผู้หญิงแต่งตัวดูดีคนนั้นเหรอครับที่ขโมยเงินของคุณไป
ใช่ค่ะคนนั้นแหละ
ที่นี่ไม่ใช่ที่เล่นตลกนะครับเชิญออกไปครับ
ฉันไม่ได้เล่นตลกอ่ะเขาเอาเงินของฉันไปฉันจะเอาเงินของฉันคืน
ออกไปครับ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
งั้นคุณก็รีบจัดการแล้วกันครับก่อนเจ้านายจะมาเห็น
ได้ ป้าคะ ผู้หญิงคนนั้นนี่เขาเอาเงินของป้าไปจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะเขาขโมยเงินของฉันไปถ้าคุณเปิดในกระเป๋าของเขานะคุณจะเห็นแบงค์20ขาดของฉันน่ะมันอยู่ในกระเป๋าของเขา
นี่หนูต้องไปเปิดกระเป๋าเงินของเขาดูเลยเหรอคะ ไม่เป็นไรนะคะป้า เดี๋ยวยังไงป้าอยู่แถวนี้รอก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาเงินคืนมาให้เอง
จริงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
คุณมิวคะ คุณมิวพอจะมีแบงค์20ไหมคะ พอดีว่าลูกค้าไม่รับเหรียญนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณมิวได้แบงค์นี้มาจากไหนเหรอคะ
อย่ายุ่ง
คุณมิวขโมยมาจากขอทานหน้าโรงแรมใช่ไหมคะ
อยากโดนไล่ออกมากใช่ไหม ตามฉันมานี่ แม่
มิวมีอะไรอะลูก
คือว่า
คุณมิวเขาไปเอาเงินของขอทานที่อยู่หน้าโรงแรมมาค่ะคุณแก้ว
นั่งก่อนสิ ทำไมทำแบบนั้นนะลูกเดี๋ยวโรงแรมก็เสียชื่อเสียงหมดหรอก
มิวไปเก็บเงินมาจากถนนต่างหากอ่ะไม่ใช่ในโรงแรมซะหน่อยไม่เห็นจะเสียชื่อเสียงตรงไหนเลย
ทำไมอะมุก เรื่องแค่นี้เองต้องแจ้นมาคุยกับฉันถึงตรงนี้เลยเหรอ
แต่นั่นมันเป็นเงินของขอทานนะคะ
แล้วขอทานนั่น มันอยู่ในโรงแรมหรือเปล่าล่ะ อย่าลืมนะว่านี่เวลางานเธอกำลังทำงานอยู่ เรื่องนอกโรงแรมไม่เกี่ยวกับเธอ เป็นแค่ reception ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็พอ ดูป้าขอทานของเธอคนนั้นสิ ฉันว่า ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ถ้ายังอยากทำงานตำแหน่งนี้ต่อ ก็อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นไปทำหน้าที่ของตัวเอง ไปได้ละ
ค่ะ ป้าคะ นี่เงินป้าค่ะ
ขอบคุณมากนะคะหนู
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
นี่ไม่ใช่เงินป้าค่ะ เงินของป้า มันขาดตรงนี้ นี่ไม่ใช่ของป้า
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าสนใจดูห้องแบบไหนดีคะ
<laughs> ไม่เอาแล้วอะค่ะ กลัวโดนขโมยเงินอะ
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย คุณป้า
อุ้ย
คุณมิวชนป้าทำไมคะ ไปเลยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูเป็นไรไหม
รปภ ค้นตัวป้าทีสิ โทรศัพท์ฉันหาย
ครับ
โอ๊ยนี่แกทำอะไรอ่ะนี่หยุดนะ นี่
นี่เงินของคุณมิวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ฉันไม่ได้ขโมย ฉันไม่ได้ขโมยอ่ะ
แจ้งตำรวจเลยค่ะ
ครับ
ทำไมป้าทำแบบนี้ล่ะคะ
ป้าไม่ได้ขโมยนะคะ ถ้าป้าเป็นหัวขโมยอ่ะ ป้าจะคืนเงิน20 บาทนี้ให้หนูทำไมล่ะคะ เชื่อป้าสิคะ
คุณมิวคะ ที่โรงแรมของเราเนี่ยมีกล้องวงจรปิดไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ เปิดสิคะเปิด
งั้นเราไปดูตอนนี้เลยค่ะ
จะไปไหน นี่เธออยากจะโดนไล่ออกมากใช่ไหม ฉันพูดไม่เข้าใจเหรอ ว่าหน้าที่เธอคืออะไรอ่ะ
คุณแก้วคะ พอดีว่าป้าเขาถูกกล่าวหาว่าขโมยโทรศัพท์นะคะ หนูว่าจะไปดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาหลักฐาน
ไม่ต้องหาหลักฐานให้เสียเวลาหรอก ก็เห็นเห็นกันอยู่ ว่าป้าเขาขโมยโทรศัพท์ฉันไป ป้าไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆนะคะ
หนูว่าทางที่ดีที่สุดเนี่ย คือการไปดูกล้องวงจรปิดค่ะ ไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ
จะไปไหน ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องเสียเวลา จริงๆแล้ว ฉันเป็นคนเอาโทรศัพท์ใส่กล่องป้าเองอะทำไมอะมีปัญหาเหรอ
คุณแก้วเห็นหรือยังคะ ว่าลูกสาวของคุณแก้วเนี่ยทำอะไรลงไปอ่ะ
ทำอะไร ฉันยังไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรนักหนาเลยโวยวายไปได้
พวกคุณเป็นถึงเจ้าของบริษัทเนี่ยทำไมต้องมารังแกคนที่ไม่มีทางสู้ด้วยล่ะคะ
ก็มันเป็นขอทาน มันไม่มีทางสู้ ก็ถูกแล้วนี่ ฉันถามหน่อยเถอะ คนระดับพวกเธอเนี่ย มีอะไรที่สู้ฉันได้ ทั้งอำนาจ วาสนา บารมี อะไรบ้างที่สู้พวกฉันได้
แต่เราก็ไม่ควรดูถูกเขานะคะ พวกเราทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันอะอีกอย่างเนี่ย เราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ใช่เหรอคะ แค่เงิน 20 บาทเนี่ย คุณมิวยังเอาเงินจากป้าเขาไปได้เลยอะหนูว่ามันเกินไปหน่อยอะค่ะ
ทำไมอ่ะ ก็ฉันหมั่นไส้ เห็นแล้วขยะแขยงอีกอย่างนะ ยังไงตำรวจก็ต้องเชื่อพวกฉัน เห็นอำนาจของคนรวยหรือยังล่ะ พวกชนชั้นต่ำๆแบบนี้ ไม่มีวันได้สัมผัสมันหรอกอ่ะตำรวจมาพอดีเลยอ่ะ
ไหนล่ะครับ คนที่ขโมยโทรศัพท์
จับป้าคนนี้ไปได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณตำรวจ ป้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ผู้หญิงคนนี้ต่างหากที่ใส่ร้ายป้าเขาอะค่ะ
ไหนอะหลักฐาน อย่ามากล่าวหากันนะ อยากโดนข้อหาหมิ่นประมาทไง
ฉันมีหลักฐานค่ะ คุณตำรวจคะ เมื่อกี้ฉันแอบถ่ายเหตุการณ์ไว้ค่ะ สองคนแม่ลูกเนี้ยวางแผนใส่ร้ายป้าคนนี้ค่ะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ดูนี่ได้เลย
ขอโทษด้วยนะครับคุณป้า
ปล่อยฉันนะ
นี่คุณตำรวจ ปล่อยลูกสาวฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป อย่ามาล็อกกุญแจมือลูกสาวฉันเอาไป พวกฉันเดินเองได้
งั้นก็ขอเชิญพวกคุณสองคนไปโรงพักด้วยครับ
อ๋อ
ขอบคุณหนูมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณหนูมากด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าไม่มีหนูป้าแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะป้าไม่ต้องว่า
ขอบคุณนะคะ